ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็เดี๋ยวลอง ลูกค้าส่งมาให้ลองนะครับ เป็นยาง ยางยางต้นไม้นะฮะ เบาๆฮะตัวนี้ไม่ใช่หินฮะยางต้นไม้ เดี๋ยวจะลองให้ละเอียดสุดเลยนะครับ โอเคครับเครื่องที่แปดฮะตัวนี้สามแรง แค่นี้
แรงมันเล็กด้วยไง เกลเล็กเลยมัน เลยค่อยลมมันออกทางนี้
ตัวนี้ตะแกรง ตะแกรง ศูนย์จุดห้า มิลนะฮะยังไม่ถึงหนึ่งมิลนะฮะก็ได้ความละเอียดขั้นที่ลูกค้าต้องการฮะ ตัวนี้ตะแกรง ศูนย์จุดห้า มิลนะฮะก็เป็น คล้ายๆทรายเลยนะฮะผงทรายอะฮะ แต่มวลเขาจะเบากว่าทรายฮะก็ ต้องหาวิธีเก็บฝุ่นเองนะครับคุณลูกค้าถ้าฝุ่นเยอะก็อาจจะต้อง ทำห้องครับ เพราะว่าวัสดุค่อนข้างเบาฮะมันมันควบ จะควบคุมฝุ่นลำบากหน่อยฮะ ก็ ละเอียดสุดแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้ละเอียดสุดแล้วที่ลองวันนั้นก็จะเป็น ไอ้นี้ตะแกรงสิบหกมิลฮะ ที่ลองครั้งแรก มันก็จะปนละเอียดมาหน่อยแต่ก็สามารถร่อนได้ฮะผมมีเครื่องร่อนอยู่ครับ ครับผมก็ <laughs> ขออนุญาตลงเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ